ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารราบที่ สิบห้า ขออนุญาตสรุปผลการดำเนินงานและการประชาสัมพันธ์ ผ่านเพจสื่อออนไลน์ของกองพลทหารราบที่ สิบห้า ประจำเดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน ได้แก่ แผนงานส่งเสริมและสนับสนุนสถาบันหลักของชาติจำนวน หก กิจกรรม แผนงานการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนจำนวน สิบห้า กิจกรรม แผนงานการปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์จำนวน สาม กิจกรรม แผนงานตามความคิดริเริ่มตามที่กองทัพภาคที่ สี่ ได้รับมอบหมายจำนวน ยี่สิบสาม กิจกรรม แผนงานการส่งเสริมและสนับสนุนสถาบันหลักของชาติ กองพลทหารราบที่ สิบห้า ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดตานีสโมสรพระอารามหลวง จังหวัดปัตตานี หน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ สิบห้า นำทหารกองประจำการ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสด พิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ผ่านระบบถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย แผนงานการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน ในห้วงที่ผ่านมาเน้นการประชาสัมพันธ์การฝึกทหารใหม่ผลัดที่ สองทับหกเจ็ด และการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติ โดยได้รับคัดเลือกลงเพจของกองทัพภาคที่ สี่ จำนวน สามสิบเจ็ด ข่าว เพจกองทัพบก จำนวน ยี่สิบสอง ข่าว สื่อภายนอกและสื่อโทรทัศน์ รวมทั้งเว็บไซต์ต่างๆ จำนวน ยี่สิบ ข่าว การประชาสัมพันธ์ที่ได้รับความสนใจบนสื่อออนไลน์ คือ กองพันทหารช่างที่ สิบห้า ติดตั้งสะพานแบริ่ง จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้หลายพื้นที่เกิดอุทกภัยขั้นวิกฤต น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ถนนถูกตัดขาด หลายครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบาก ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ พลตรีเฉลิมพรขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส และพันโทถาปกรณ์รางอิน ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สิบห้า กองพลทหารราบที่ สิบห้า ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย พร้อมกำลังพล ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์ผลกระทบ อันเนื่องมาจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส โดยนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พร้อมติดตั้งสะพานแบริ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลังจากถนนเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรไปมาในพื้นที่ของตำบลมาโมง และตำบลภูเขาทอง ถูกกระแสน้ำป่าไหลหลากและตัดขาดในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมา ณ บ้านไอปูลง ตำบลมาโมง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพลทหารราบที่ สิบห้า ดำเนินการประชาสัมพันธ์ จัดทำวิดีทัศน์ ก้าวแรกสู่กองทัพบก ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงศักยภาพของทหารกองประจำการ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการให้ทหารกองประจำการอยากรับราชการต่อไป ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โพสต์ มียอดการรับชมจำนวน เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครั้ง ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหากิจกรรม สถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด จำนวน หกสิบสาม โพสต์ การเทิดทูนสถาบัน จำนวน ยี่สิบแปด โพสต์ แผนงานตามความคิดริเริ่ม ตามที่ได้รับมอบหมาย จำนวน สามสิบ โพสต์ และการแพร่ภาพสด ผ่านเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน จำนวน หนึ่ง โพสต์ แผนงานตามความคิดริเริ่ม ตามที่ได้รับมอบหมายดำเนินการจัดทำวิดีทัศน์ จากสถานการณ์ภัยพิบัติ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกำลังพล เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ปฏิบัติงานอย่างไม่ย่อท้อ
ในขณะที่หลายต่อหลายคนกำลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ และทำหน้าที่ที่เกินกว่าหน้าที่
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ
เริ่มใหม่ อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สายถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตายก็ต้องสู้ไป
ชะตา กำหนดเองไม่รอให้ใคร เราต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไปง่ายง่าย
เมื่อวันนี้ยังมีความหวังต้องทุ่มเทพลังที่มี โซ่รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัล
บทชีวิตแม่มันฉันนักหนา ฟ้า ยังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ
กับความหวัง เท ยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเท โยข้างหลังจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง
ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารราบที่ สิบห้า ขออนุญาตจบการบรรยายสรุป ขอบคุณค่ะ